Morning Routine ตอนเช้าหลังจากเราล้างหน้าเสร็จเราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะในการซับหน้า เราจะไม่ใช้ผ้าขนหนูเพราะว่าผ้าขนหนูไม่ได้ซักทุกวันบางทีมีเชื้อราเชื้อไรอะไรที่ติดตามผ้าขนหนูเนาะแล้วก็จะลงด้วยการทาบำรุงนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็น face cream ที่บำรุงในการทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นแข็งแรงเนาะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว แต่สำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ ที่เป็นฝ้ากระเราก็จะใช้ Bright Cream ตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะเป็นขวด 200 ml จุกๆเลยคือของมันดีใช้ไม่พอ เราต้องใช้ขวดใหญ่ เคล็ดลับในการทานะคะ เราก็จะทาทั้งหน้าทั้งคอไปแบบนี้เลย ยกหน้าหน่อยนะคะ แล้วก็เคล็ดลับอีกตัวหนึ่งก็คือครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ 200 ml นะคะ จุกๆเลย วิธีการทาเนาะเราก็จะบีบออกมาค่ะ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้แล้วก็แต้มไปทั่วหน้าเลยค่ะ เราไม่ต้องรอให้ Bright Cream มันแห้งนะคะ มันสามารถทาผสมพร้อมกันไปได้เลย เพราะว่าตัวครีมกันแดดตัวใหม่อ่ะจะมีตัวบำรุงอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นมันจะผสมเข้ากันได้ดีมาก แล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเนียนผ่องปรับสีผิวขึ้นมา1ระดับได้เลยค่ะ ทานวดๆแบบนี้ได้เลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนื้อมันจะกลืนเป็นตัวครีมตัวเดียวกันแล้วก็จะล็อกผิวล็อกความชุ่มชื่นของผิวไว้เพราะว่าสาเหตุของคนที่เกิดฝ้ากระเนี่ยส่วนมากจะผิวค่อนข้างแห้งแล้วก็โดนทำร้ายจากแสงแดดได้ง่ายก็เลยจะกลายเป็นฝ้ากระตัวนี้จะล็อกความชุ่มชื่นได้ดีมากเลยแล้วก็ถ้าผสมกันเข้าไปแบบนี้นะคะจะเนียนนุ่มไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้ใช้ก็คือ Body Dark Body Spot ตัวนี้สำหรับใครที่เป็นจุดด่างดำหรือต้องการให้ผิวขาวนะคะตัวนี้มันจะปรับ tone up ผิวขึ้นมาเลยเวลาเราทาคอหรือทาแขนนะคะจะทาแขนให้ดูหนึ่งข้างหรือทาแขนเนี่ยค่ะมันจะปรับโทนสีผิวขึ้นมาให้ bright ขึ้นมาเลยแล้วแบบไม่โป๊ะด้วยนะคะไม่โป๊ะด้วยแล้วก็ใช้ต่อเนื่องผิวขาวขึ้นได้จริงค่ะใช้ต่อเนื่องผิวเราจะขาวขึ้นได้จริงเลยรักแร้อะไรที่เราอยากให้ขาวๆเราก็ทาตัวนี้ได้เลยนะคะ3ตัวคู่หูคู่ใจค่ะ Bright Cream 3ตัวคู่หูคู่ใจ Bright Cream คูณ2ตัวนี้หน้าใสคูณ2เลย1เดือนเห็นผลลัพธ์ชัดเจนค่ะผสมกับ Clio Sunblock ตัวนี้นะคะผสมให้แบบปกป้องจากแสงแดดแล้วก็ล็อกความชุ่มชื่นแล้วก็ตัว Body Dark Spot ตัวนี้ลดจุดด่างดำด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยค่ะทำให้ผิวขาวเนียนขึ้นด้วยผ่องขึ้นแบบไม่โป๊ะเลยและหลังจากนั้นนะคะทุกวันนี้นะคะเวลาแต่งหน้าค่ะไม่ได้ทาแป้งพับเลยใช้แป้งฝุ่นค่ะแป้งฝุ่นซับกดไปอย่างนี้นะคะเราจะไม่ถูนะคะถูมันจะเป็นปื้ดๆเวลากดเข้าไปอย่างเงี้ยตัวแป้งจะเซตได้ดีกว่าแล้วก็จะติดโทนหน้าได้แบบนานทั้งวันเลยค่ะก็จะปัดแก้มแบบปัดวนๆอย่างนี้จะได้ทั้งตาแก้มไปพร้อมกันเลยแบบใครแต่งหน้าไม่เป็นก็ทำแบบนี้ได้นะคะเนี่ยได้ทั้งตาทั้งแก้มเนี่ยหน้าเราก็มีสีขึ้นมาละสำหรับใครที่อยากจะเขียนคิ้วเขียนตาเพิ่มก็ปัดคิ้วเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่านี่เขียนคิ้วถาวรอยู่แล้วมันก็เลยมีหน่อยแล้วก็เราจะเติมตาอีกนิดนึง ให้ตามันดู คมขึ้นแค่นี้นะคะ แล้วก็คลีโอ แล้วก็คลีโอ lip oil ค่ะขาดไม่ได้ค่ะ ทั้งบำรุงแล้วก็ทำให้ปากฉ่ำอันนี้ทาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วปากก็ยังแดงอยู่นะคะ อันนี้เราเพิ่ม แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองค่ะ everyday look ในแต่ละวันง่าย จบเร็วมาก แล้วก็น่าจะชุ่มชื่นทั้งวันปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีมาก ลดการเกิดฝ้ากระประจำวันด้วยค่ะ
แดดร้อนแดดแรงขนาดนี้นะคะ ขึ้นรถมาเราต้องมีค่ะ สเปรย์ ซันบีมค่ะ ทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดนี่ค่ะ ล็อกเมคอัพให้ติดทนฉ่ำวาว นานทั้งวัน คือการทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวตลอดทั้งวันนะคะ เราขับรถเราไปเจอแสงแดดเนี่ยเราต้องปกป้องผิวเพิ่มค่ะ แล้วก็มันมีส่วนบำรุงของอะโลเวล่าคาโมไมล์ลดการระคายเคืองด้วยคุณผู้ชายที่เล่นกีฬาตีกอล์ฟหรือออกแดดอะไรเนี่ยพ่นก่อนเลยนะคะเนี่ยค่ะมันจะให้ finish look คือชุ่มชื่น มันไม่ได้เป็นละอองแบบสเปรย์อัดแก๊สนะคะ แต่มันเป็นน้ำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเกาะผิวหน้าได้ดี แล้วก็ล็อกเมคอัพแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่น และที่สำคัญนะคะ PM 2.5 ระคายเคืองแบบนี้ตัวนี้มีคาโมไมล์ลดการระคายเคืองลดการเกิดผดผื่นได้ ล็อกเมคอัพนานทั้งวันพ่นเพิ่มระหว่างวันก็จะสดชื่นนะคะ เวลาขับรถอย่างเงี้ยเจอแดดเจออะไรเนี่ยพกเลยนะคะ